ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mother Simulator รายการทีวียอดนิยมสำหรับครอบครัวคุณจะต้องผ่านบททดสอบที่ยากมากมาย เพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลก และในตอนนี้คุณก็ได้ช่วยเด็กหุ่นยนต์ที่มีเสน่ห์ของเรา และการทดสอบแต่ละครั้งต้องทำให้เร็วที่สุดยิ่งคุณทำผิดพลาดน้อยเท่าไรคะแนนคุณก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นในหมู่ผู้เข้าร่วมรายการของเราขอให้โชคดีนะครับครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyFox TV นะครับผมซึ่งเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี่คือเกม Mother Simulator นะจ๊ะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมใน Steam นะครับผมก็เล่นไปแล้วด่านหนึ่งนะครับผมเพื่อทดสอบเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันในเกมเลยเป็นไงนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บททดสอบครั้งแรกของคุณนะครับผมในการแสดงเป็นคุณแม่นะครับในระหว่างการทดสอบแต่ละครั้งจะเห็นโบรชัวร์ที่ฝาผนังนี่เป็นคำแนะนำสำหรับคุณแม่ยังสาวนะครับผมที่จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานบางอย่างหนึ่งในคำแนะนำเหล่านี้จะอยู่ตรงหน้าคุณโอเคครับกด WSD เพื่อเดินแล้วก็คลิกมาซ้ายมาขวาเพื่อ read นะครับผมครับเวลาได้เริ่มแล้วนะครับผม มาผมโอ้โหเสียงมันโวยวายจังเลยอะไรเนี่ยถึงบนหัวลูกน้อยของคุณก็จะแสดงกลุ่มก้อนเมฆปรารถนาของเขานะครับผมว่าเด็กต้องการจุกนมปลอมน่าเสียดายที่มันสกปรกก็ที่คุณจะนำจุกนี้ไปให้เด็กแน่ผมควรล้างมาซะก่อนเข้าไปที่ห้องครัวซึ่งคุณจะพบจุกนมแล้วก็โปสเตอร์พร้อมคำแนะนำนะครับโอ้โหอ่านมัน spoil ผมมาคุณไม่ดีเลยนะอย่า spoil เราสิลูกน้อยผมจะเล่นตามใจนะโอ้ดูลูกน่ารักทำปากจูด้วยโอ้น่ารักผมรู้ครับน้องน้องสกปรกกับน้องน้องนอนตรงนี้นะครับลูกผมหายเอาลูกบิดเป็นง่อยแล้วครับเราต้องทำความสะอาดให้ลูกน้อยนะครับเนี่ยครับสิ่งที่สกปรกไม่ใช่จุกนมแล้วลูกกูเป็นง่อย เอาหยิบลูกไม่ได้ลูก อาบน้ำนะครับโอ้โหสงสัยน้องหิวน้ำนะครับเอาน้ำกรอกปาก เราไม่ต้องสงสารนะครับเพราะนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับไม่ใช่เด็กจริงๆนะครับมันหน้าตามทะเลนเหลือเกินโอเคผมลูบน้ำเย็นเสร็จก็ลูบน้ำร้อนต่อแล้วก็ถอนขนเลยครับทุยไม่ใช่ไก่เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ กดน้ำร้อน กดน้ำร้อนแล้วก็หยิบมาเลยครับนี่ครับลูบน้ำร้อนต่อเลยครับเขาเรียกว่าล้างนอกและล้างในนะครับผมเอาลูกไปทำความสะอาดเสร็จแล้วนะผมจุกนมก็เช่นกันนะครับหยิบเลยครับล้างทำความสะอาดอุ้ยมือน้ำร้อนไม่ใช่ครับมือไม่ร้อนเลยเหรอวะ โอเคครับทำความสะอาดโอ้โห นี่มันน้ำร้อนเลยนะเว้ยทำไมมันทำความสะอาดไปได้ เล่นนิดหน่อยเองปะโถทำไมนะผมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการคุณแม่ Simulator โอเคผมรอบนี้เราจะทำจริงๆจังๆแล้วนี่ครับโอ้เปนี่มัน ไม่ดีเนี่ยผมเปนอนนี่มันไม่ดีครับเราต้องพาเด็กไปนอนที่ที่กว้างขวางมาเพื่อให้เด็กดิ้นเนี่ยครับ นี่ล้างเลย เยี่ยมสะอาดแล้วนะครับเอาวางมันก่อนนะครับปิดน้ำไม่ได้เอาตีนเหยียบนิดนึงนะครับผมโอเคครับ <laughs> มันกลับไปสกปรกอีกแล้ว โอ้เลยวะแค่เอาเท้าเหยียบนิดเดียวเองล้างใหม่ก็สะอาดเหมือนเดิมนะครับผมเอาลูกๆกินไปเลยนี่ชนะครับผม ลองด้วย ไปด่านต่อไปเลยดีกว่านะครับน่าจะมีอะไรที่สนุกกว่านี้เยอะแยะมากมายนะครับผมอะไรเนี่ย ของขวัญจากลูกน้อยเบบีนะครับอะไรวะดูว่าหุ่นยนต์จะฉี่แตกนะผ้าอ้อมกันน้ำพิเศษแล้วก็ทนไฟได้โดยแบรนด์ Mother Simulator ซึ่งขณะนี้มีรสชาติของสตรอเบอรี่ที่ช่วยคุณแก้ปัญหาเพื่อทำให้เขารู้สึกแห้งและก็สบายอีกครั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผ้าอ้อมจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ไปทำไมใครจะอยากเลียครับอะโถเอ้ย เริ่มนับเวลาอีกครั้งนะครับผมโอ้ตอนนี้ลูกเราเกิดอาการขี้แตกนะครับถ้าเกิดเห็นผ้าอ้อมที่มีหยดสีเหลืองอยู่บนก้อนเมฆนะครับผมแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วนะโดยขั้นแรกผมผ้าอ้อมที่สกปรกโยนทิ้งในถังขยะนะครับ แล้วแกะไงวะเนี่ยโอ้ยมึงคว้าอย่างนี้เลยเหรออุ้ย มีแป้นบาสด้วย โยนครับโยนเนี่ยคุณแม่มือบาสครับ อย่างแม่น5 เมตร 80โอเคครับเอาผ้าอ้อมมาเปลี่ยนครับตอนแรกเอาลูกมาล้างนะผม <laughs> ล้างด้วยครับลูกสกปรกครับล้างต้องล้างเดี๋ยวนี้ครับสกปรกล้างอยู่นี้ไปก่อนนะลูก นี่ผ้าอ้อมรสสตรอเบอรี่หยิบมาคว้าแล้วก็มาวางไว้นี่ครับผม <laughs> โอเคครับลูกกระตุกอีกแล้วนะลูกเราสะอาดแล้วนะผมทำปากจูนะแสดงว่าสะอาดแล้ว หยิบมาก็ป้ายเลยเอาอะไรเนี่ย เอายังไม่สะอาดอีกเหรออ๋อต้องเอาแป้งมาโหมะด้วยใช่ไหมนี่ครับโรยครับโรยแม่งนี่ โอ้ยอะไรวะเอาใหม่โอ้ไม่บอกว่าต้องเอาแป้งมาโรยด้วยเบบีน้อยของเราไม่ชอบความเปียกชื้นนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเอาแป้งมาโรยที่ก้นนะครับผมโดยแป้งนี่จะอยู่บนลิ้นชักนะครับผมส่วน ผ้าอ้อมก็อยู่ในลิ้นชักนี่เองซึ่งเรารู้อยู่แล้วหยิบมาเลยคว้ามาป่าคืนแม่งเลย <laughs> นี่มึงเยี่ยวรถที่นอนมึงนอนอยู่นี่มึงนอนอยู่นี่เลย นี่คราวหน้าคราวหลังมึงลุกไปเก็บเองแม่ขี้เกียจแล้วนี่โอเคผมโรยแป้งนะครับโรยมันโรยไงวะโรยแม่งอย่างเงี้ยโอเคเปลี่ยนเลยครับเยี่ยมครับเด็กสะอาดแล้วครับ <laughs> นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใส โอเคครับโอ้โห มันเยี่ยมตัวมันแห้งมาสบายใจเนาะโอเคผมด่านต่อไปนะครับ Dinner Serve นะครับผมหุ่นยนต์เบบีน้อยของเรานะผมเริ่มมีความหิวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมส่วนผสมนะครับผมที่มีโภชนาการนะครับผมของแบรนด์ Mother Simulator นะครับผมโอ้โหโอเคครับบดกล้วยให้น้องกินนั่นเองนะครับผม มาเลยเอาไม่ใช่บดกล้วยให้น้องกินมาเลยมาเลยนี่โอ้โห มึงเอาไปแดกเองเลยไปไม่ไหวแล้วนะ กินเองเลยทำไมกระสกกระปรกแบบนี้ฮะลูกมีลูกสกปรกแบบนี้ลูก สกปรกชังเลยเอาไปแดกเอาไปทำกินเองเลยไป นี่เอาไปด้วยนี่เอาไปให้หมดน้ำร้อนด้วยแป้งข้าวโอ๊ตมานี่มานี่จับกรอกปากมาให้หมดเลยมาลูกชอบกินใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่ป้อนนะลูกนะโอเคแดกเข้าไปเนี่ยโอ้เนี่ยนี่มันอาหารนี่มันนมผงหรือผงซักฟอกวะเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกกินเนี่ยลูกเขาไม่ชอบความเปียกชื้นเนี่ยคุณลืมแล้วเหรอครับเยี่ยมเลยครับลูกกูจะตายแล้วเอาลูกเรามากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาลูกมากองไว้นี้เดี๋ยว มันจะได้จัดการง่ายๆนะครับอยู่บนเปเขาเรียกว่าเปยวนมันไม่สะดวกนะผมต่อการทำความสะอาดลูกนะครับเอามาไว้ตรงนี้เลยดีกว่าครับนี่ลานกว้างๆนี่ใครเข้าไปไว้ที่แคบๆกันเนี่ยเอามากองไว้นี้หมดเลย นี่ก็วางไว้ตรงนี้ครับโอ้แข่งกับเวลานะครับผมโอ้อีก48วินาทีจะหมดเวลานะครับจัดจานได้แล้วครับแล้วกูต้องเอาอะไรวางไว้ตรงไหนนี่ครับหยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้ทำความสะอาดทำความสะอาด ลูกเอามันสกปรกอีกแล้วเอาวางไว้ตรงไหนวะวางไว้ตรงนี้ เอามันสกปรกอย่างรวดเร็วเลยนี่ว่ะโอเคครับต้องวางไว้บนโต๊ะนะครับผมเอาลูกไปกลิ้งกับพื้นตอนนี้ลูกกูจะตายแล้วโอ้ยวางไว้ตรงนี้นี่ไงสะอาด14วิกูจะทันไหมเนี่ยฮะ ลูกไม่ต้องแดกนมเลยไหมลูกแดกน้ำเปล่าเนี่ยลูกเนี่ยเดี๋ยวพ่อเอาให้ลูกกินนะเนี่ย อิ่มยังอิ่มยังไม่อิ่มเหรอโอ้ ไม่เป็นไรนะครับ มาแล้ว มาครับผมรอบนี้ไม่พลาดเลยครับรอบนี้เริ่มเก่งแล้วเริ่มมี up skill คุณแม่นะครับอันดับแรกนี่ลูกเรายังไม่มีอะไรดูดนะผมนี่ครับจุกนมปลอมนะครับเอาไปให้ลูกแดกก่อนนะครับแดกก่อนนะลูกครับเดี๋ยว ลูกเราต้องวางไว้ตรงนี้นะครับผมจะได้ง่ายต่อการหยิบของมาฝ่าฟันนะครับอะไรคือหยิบของมาฝ่าฟันวะครับหยิบมาแล้วนะครับผมโอเคครับแล้วก็นี่ครับใส่นมผงมันใส่ยังไงวะเอานมผงมาเอา สกปรกอีกแล้วมันใส่ยังไงวะแม่อ่านโปรชัวด้วยครับเด็กดื้อครับเด็กสมัยนี้มันดื้อครับโอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้เสียงลูกดูดมันครื้นเครงจังเลยวะเนี่ยใส่ไปครับ มันใส่มันถือว่าใส่เรียงวะเนี่ยสรุปที่กูใส่นี่มันใส่ขวดหรือใส่พื้นน่าจะใส่แล้วนะครับผม ใช่ปะวะ น่าจะใส่แล้วนะครับ น้ำร้อนน้ำร้อนใส่น้ำร้อนเข้าไป โอเคครับใส่แล้วนะครับ นี่ปิดลูกแดกนมไปเลยลูกนี่นะลูก ลูกไม่กินเหรอลูกโอ้น้ำเอาสกปรกอีกแล้วทำความสะอาดได้หมดลูกแป๊บหนึ่งนะลูกเอา สกปรกบ่อยอย่างเลยวะเนี่ยปาทิ้งแม่งเลยเอา Achievement Evil โอ้ดูลูกกูหน้าตาไม่ค่อยดีแล้วโอ้ย53วิสุดท้ายที่กูจะทันไหมเนี่ยมันต้องอะไรมันต้องทำความสะอาดต้องทำความสะอาดไปแล้วนี่ว่ะลูกเอาไปกินนะลูกโอเอโอเอ โอเอโอเอเขย่าเขย่าลูกด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับลูกกูบินแล้วนอนนะลูกโอเคผมเอาจุกนมนะครับไปเสียบปากน้องด้วยนะครับผมตอนนี้จุกนมสกปรกมากเลยครับเยี่ยมเอาลูกเอาไปแดกเองเลยนี่ เอาสกปรกอีกแล้วเอาเฮ้ยลูกขี้แตกเอาไม่ใช่นี่มันขวดนม20วิสุดท้ายนะครับผมโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยเอาแล้วนะครับ เอาลูกเอาไปกิน นี่ เยี่ยมนี่ครับผมให้อาหารครั้งแรกด้วยเนี่ย achievement ปลดล็อกเลยทันที โอเคผมมันก็ครบถ้วนกระบวนความนะผมมันก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันเมื่อผมเขียนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง LazyFox ได้ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะบ๊ายบาย
心はちょっともくれないのに光だけ残してくずるい人。